วันนี้เรามาสนามมวยราชดำเนินกันนะครับ นี่เป็นบริเวณหน้าสนามมวยนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูภายในสนามนะครับ อันนี้เป็นช่องทางทางด้านหลังของสนามมวยนะครับ ซึ่งเป็นประตูสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็สตาฟเทรนเนอร์นะครับ จะมีห้องทางขวามือนะเป็นห้องสำหรับนักมวยใช้เตรียมตัวนะครับ ก็นักมวยจะแต่งตัวที่นี่นะครับ นี่ชาโดสิงห์มาวินนะครับ คนนี้ก็ยอดวิชาพอบุญสิทธิ์ครับ ภายในห้องนี้นักมวยที่จะทำการชกนะครับ จะมา แต่งตัวนวด อบอุ่นร่างกาย กันที่นี่ทั้งหมดนะครับ คนนี้นักมวยยูเครนนะครับ คู่ปรับเก่าบัวขาวบัญชาเมฆ ครับเดี๋ยวผมจะเดินออกไปข้างนอกแล้วนะฮะเข้าไปในสนามมวยกันดีกว่าครับ พอเราเดินออกทางห้องนี้นะครับ จะเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ เริ่มเห็นบรรยากาศภายในทางประตูเข้าแล้วนะครับ ภายในสนามกว้างขวางนะครับ แสงสีเสียงสมบูรณ์แบบนะครับ ต้อนรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยนะครับ สามารถเข้ามาชมมวยในสนามได้นะครับ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ บรรยากาศไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เหมือนมาเข้ามาชมคอนเสิร์ต